ที่ก่อนดิหนู ขิงเอ้ย ข้างนอกฝนก็ตกมันจะเป็นยังไงขิง จะเป็นยังไงหนู นี่ อ๋อซออีกอ๋อซออีก อะไรล่ะ ลงไปไหนล่ะ อ่ะจะลงก็ลงอ่ะ จะขึ้นจะลงก็ลงอีหนูเร็ว เร็วเจ๊เก อ๋อสักอะไรซอกก็ไป ตายติงกู งานนี้หอมจริงเลย หยิบป้า อย่ากูผีอย่ากูผี เอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุด แค่รูปดีๆแค่รูปดีๆมันจะทำไมต้องอีเน็ตอี ขิง อี อีอีอีแมวแก่เอ้ย คนแก่ขี้บ่น แกทำไมเนี่ยเรียอะไรเปล่าหนู หอม หนูน่ะไม่อยากให้เกา นี่ต้องก็คอหน่อยเถอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล็บเล็บเล็บเดี๋ยวเล็บเล็บเล็บไงเล็บเล็บเล็บอีหนูเล็บเล็บเล็บ อืม เฮ้ยเดี๋ยวเล็บเล็บเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจิกอย่าจิก แค่เกาได้แต่อย่าจิกอีหนูหยุดเอ้ย อืมอย่ากางเล็บออกมา อืม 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 ดูเล็บสิครับทุกคนดูเล็บมัน กางมา กางมาเกี่ยวให้ได้เลยเนี่ย เออ ถ้าจะเกาก็เกาดีๆอย่าจิกนะไอ้หนู ยายแก่ อย่าจิกเด็ดขาดนะ อืม ไม่